รองเจ้ากรมคิดว่า สองคนนี้ควรตายนี่ ข้าไม่คิดเลยว่า ท่านจะหนุนหลังลู่เฉิงหวง
นี่ท่าน ท่านว่าไงนะ หลีหลีปิงนี่ท่าน ใส่ร้ายป้ายสีข้านะ
ท่านจะจับตัวสุยหู ปกป้องความลับของท่านกับลู่เฉิงหวง ท่านก็ฆ่าเจ้าหรูอี้กับอูลิ่ว โยนความผิดให้สุยหู อูลิ่วเคยเป็นคนของท่าน ท่านให้เขาบอกเรื่องสุยหูกับข้า
พูดสิ ถ้าไม่พูดเจ้าก็จะถูกลงโทษอย่างหนักข้าจะพูดพวกเขาถามว่ารู้จักคนชื่อสวีหูไหม
สุยหูเหรอ ท่านให้เขาเข้าคุกแต่ต้น เพื่อจับตาดูเจ้าหรูอี้ ตอนที่เจ้าหรูอี้ไปหาเขา ท่านถึงเจอเขาเป็นคนแรก และเข้ามาเอี่ยวกับคดีนี้ได้ ส่วนทำไมถึงดึงศาลต้าหลี่เข้ามาพัวพัน คงเพราะอยากยืมมือข้ากับซุนเป้า หาตัวสุยหูให้เจอ แต่ท่านก็รู้ว่า ลำพังท่านคนเดียว ก่อกรพวกเขาไม่ได้
เจ้าเป็นใครกันแน่
ท่านจึงให้มือปราบกรมอาญาลงมือ แล้วค่อยมาปรากฏตัว จะได้พาพวกเขาไปอย่างชอบธรรมได้ ข้าพูดถูกไหม
อ๋อ
ท่านรองเจ้ากรม
อ๋อ อืม ไม่ว่ายังไง ซุนเป้ากับสวีหูตอนนี้ก็ถูกจับแล้ว เรื่องที่รองหัวหน้าลีพูดมาใครจะ เป็นพยานได้ล่ะ
เหรอ
อ๋อ